เจริญพรสาธุชน อยู่กับหมอเพียวโหราศาสตร์ หรือธรรมติโชภิกขุ หลายคนก็ชื่นชอบในวิชาโหราศาสตร์ และหลายคนก็ เขาเรียกอะไรนะ บูลลี่โหราศาสตร์ คือจริงๆเนี่ยโหราศาสตร์มันมีมันมีการคาดคะเนเข้ามาปะปน แต่ในเชิงวิชาการเขาก็เรียกว่าการอนุมาน แต่ในเชิงจิตวิทยาก็เป็นลักษณะของการสื่อสารทั่วไป ฉะนั้น โหราศาสตร์จะมีบทบาทเนี่ยมีอิทธิพลอย่างไรต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โหราศาสตร์เป็นการดึงเอาสถิติ ต่างๆมาประมวลผล แล้วก็รวบรวมความน่าจะเป็นและความเป็นไปได้ และการพยากรณ์เนี่ยยัดเข้าไป ยัดเข้าไปนี่เป็นแนวทางในการให้กำลังใจผู้คนเท่านั้น ที่จริงโหราศาสตร์ก็ไม่ได้เป็นวิชาที่เลวร้าย ไม่ได้ถือว่าเป็นวิชาที่เป็นคุณไสยหรือว่าเป็นวิชาที่เป็นเขาเรียกว่าอุตริ แต่โหราศาสตร์ที่จริงมันเป็นแนวทางเฉยๆแนวทางของการพูด แนวทางการอธิบาย แนวทางที่จะสร้างแรงบันดาลใจผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้รับรู้ว่านะ ที่ตรงนี้หมอดูคนนี้ บุคคลนี้สามารถให้กำลังใจกับ คนที่มีทุกข์ได้ นี่คือหลักการ หลักการให้กำลังใจแบบเป็นศิลปะ แต่ในเชิงทฤษฎีจะเอาดวงดาวเข้ามาเกี่ยวข้อง โลกเราเนี่ยมันอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล และดาวต่างๆ มันจะส่งอิทธิพล มาถึงจักรราศี จักรราศีก็คือเดือนเกิด แล้วก็ปีเกิด แล้วก็ องค์ประกอบหลายๆอย่างของบุคคลคนนั้น เพื่อที่จะทำนายและพยากรณ์ ตามเดือนเกิดตามราศี แต่ศาสตร์แห่งการพยากรณ์นั้นมันมี หลายศาสตร์มาก มันอธิบาย ได้ โดยดวงดาวบ้าง โดยมือบ้าง โดยไพ่บ้าง โดยลูกแก้วบ้าง โดยพลังจิตบ้าง อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตศาสตร์ล้วนๆ เขาเรียกว่าจิตวิทยาศาสตร์ก็ได้ แต่ในเชิงที่จะมาประมวลผลว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการหลอกลวงประชาชนไหม สิ่งเหล่านี้ไม่ไม่ได้เป็นการหลอกลวงประชาชน สิ่งเหล่านี้เป็นแค่กรรมวิธี ในการที่จะ เข้าถึงบุคคลและช่วยเหลือบุคคล บางทีก็จะมองเป็นการยกยอปอปั้น บางทีก็จะเป็นการแสดงความรู้ในเชิงวิชาการ ว่าเอาวิชาการนั้นมาเทียบ เอาวิชาการนี้มาเทียบ เอาวิชาการนี้มาเทียบ เอาวิชาการนั้นมาเทียบ เอาวิชาการโน่นนี่นั่นมาเทียบ เพื่อการอนุมาน เพื่อให้ได้เข้าใจถึงหลัก หลักที่แท้จริง ก็คือการเปรียบเทียบ ระหว่าง อดีตกับปัจจุบันเพื่อที่จะประมวลผลอนาคตว่า ภายในอีก สามเดือนข้างหน้าเนี่ย ชีวิตจะเกิดอะไร หน้าที่การงานจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ประมวลผลว่า คู่รัก จะมีหน้าตาลักษณะแบบไหนจะจริงใจไหม คนที่เลิกไปจะกลับมาคืนดีหรือเปล่า เงินที่ ให้เพื่อนยืมเนี่ย จะได้คืนไหม และการเดินทางเนี่ยจะเกิดอันตรายไหม จะเกิดนู่นนี่นั่นไหมที่เป็นอุปสรรคไหม จะพอพ้นอุปสรรคได้หรือเปล่าคดีความจะไกล่เกลี่ยได้ไหม มันก็เป็นเรื่องนานาจิตตังโหราศาสตร์ มันคิดได้นานาจิตตัง แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายมันไม่ไม่ไม่ได้เป็นการมอมเมาประชาชนไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิด มันเป็นการแสดงศิลปะของแต่ละคนในการเข้าถึงจิตอีกดวงหนึ่ง แค่นั้นเองนั่นแหละคือศิลปะแห่ง การให้กำลังใจ